ลูกประคบสมุนไพร เป็นสินค้าของวิสาหกิจชุมชนเจ็ดแปดเก้าทองไทยเฮิร์บ วันนี้เรามานำเสนอ สินค้าเพื่อสุขภาพ ลูกประคบสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพรมีสมุนไพรที่หลากหลายชนิดผสมกันอยู่ เพื่อเป็นการบรรเทาโรคและรักษาโรค เป็นสูตรที่แพทย์แผนทางเลือกให้การส่งเสริม สนับสนุน ที่จะใช้ลูกประคบนี้มารักษาตามอาการทางแพทย์แผนโบราณ ประโยชน์ของลูกประคบสมุนไพร หนึ่ง บรรเทาอาการเจ็บปวด ปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกาย สอง เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต และ สาม ลดอาการบวมตามร่างกาย เรามาดูส่วนผสมของลูกประคบสมุนไพรกันดีกว่า หนึ่ง ไพล ช่วยในเรื่องแก้ปวดเมื่อยและยังช่วยลดอาการอักเสบได้ด้วย สอง ผิวของมะกรูด สาม น้ำมันหอมระเหย แก้ลมวิงเวียนศีรษะได้อย่างดี สาม ตะไคร้บ้าน ช่วยในเรื่องการแต่งกลิ่น ให้มีกลิ่นที่หอมเวลาโดนความร้อน สี่ ใบมะขาม ช่วยแก้อาการคันตามร่างกายและช่วยบำรุงผิว ห้า ขมิ้นชัน ช่วยในการลดการอักเสบและแก้โรคผิวหนัง หก เกลือ ช่วยดูดความร้อนและช่วยให้ตัวยาซึมผ่านผิวหนังได้ดีขึ้น เจ็ด การบูร ช่วยเรื่องการแต่งกลิ่น อีกทั้งยังสามารถช่วยบำรุงหัวใจได้อีกด้วย และสุดท้ายใบส้มป่อย ช่วยเรื่องบำรุงผิว แก้โรคผิวหนัง และลดความดันด้วย